คือทุกคนตอนนี้บอทมันล้ำหน้าไปไกลมากแล้วเว้ย ที่ทุกคนเห็นน่ะ เพื่อนร่วมทีมเป็นบอทศัตรูก็เป็นบอท แล้วบอทตอนนี้เขาปรับให้มันฉลาดขึ้นกว่าเดิมอีก ไม่ต่างกับสุ่มเจอคนเลย โอ้โห บอทเปิดไลเดนใส่อีก แล้วแบบนี้ระหว่างสุ่มเจอคนกับสุ่มเจอบอทอันไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ย <laughs> บอทใส่กางเกงหมูเด้งด้วยทุกคน ล้ำเกินไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ จากความเดิม stream ครั้งก่อนนะคะ มินได้ลองไปไต่ rank 4v4 ในคอมมา และอย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะ rank ขึ้นมา1ดาว มินก็เลยต้องกลับไปไต่ rank ใน iPad แทน เพราะว่าในคอมอ่ะมันตึงเกินไป แต่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ต่อให้มินกลับมาไต่ rank ใน iPad มินก็ยังสุ่มเจอบอทอยู่ดี อาจจะเป็นเพราะว่า rank มันยังต่ำเกินไปค่ะ กว่าเราจะกลับมาสุ่มเจอคนได้อีกครั้งก็คือต้อง rank Diamond ขึ้นไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้มันจะเป็นการรวบรวมเหตุการณ์ที่มินสุ่มเจอเพื่อนร่วมทีมเป็นบอทแล้วก็คนค่ะ ไม่รู้ว่าสุ่มเจอแบบไหนแล้วมันจะดีกว่ากันนะอ่ะสารภาพตรงๆ ช่วงนี้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรค่ะ กว่าของเล่นใหม่จะมา patch หน้าเนี่ยมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดูแก้เซ็งไปก่อนละกันเนาะ และนี่คือสิ่งที่เราเจอประจำเมื่อเล่นกับคน เฮ้ย เหลือเราเป็นคนสุดท้ายอีกแล้วเอ้ย แหมรีบมาเคมอย่างไวเลยนะ แล้วเป็นอะไรก่อน เอาให้หมดแม็ก ส่วนเพื่อนร่วมทีมที่น่ารักของเรานั้น ลาดคิว ซื้อของอยู่ดีๆ ปาน้ำแข็งใส่ และที่ไม่ชอบที่สุดคือ เข้ามาทำไม เฮ้ย คือเขาไม่ขยับกันเลยนะคะ อะไรอะทำคอนเทนต์เหรอ เฮ้ย มีตัวมา อะไรอะเพิ่งเริ่มเกม แล้วเขาจะออกเกมทำไมอะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิทุกคน เขาไม่ได้ออกเกมงั้นเขาจะกลายเป็นบอทไปแล้ว แต่เนี้ยเขายืนนิ่งเฉยๆเลยค่ะ คำถามคือ จะเข้ามาเพื่อ โอ้ย เข้ามาแจกเขาจะชัดเลยอะแล้วอย่างนี้ยังไง แล้วฉันจะเล่นยังไง 4 รุม 1ไม่ไหวมั้ง โอ้ ดูมันบุกมาดิ ใจเย็นก่อนพวก บอกให้ใจเย็น สรุปตานี้มอบง่ายกว่าค่ะ เล่นกับบอทบางทีอาจจะสบายใจกว่าก็ได้นะ เพราะไม่ว่าคุณจะเล่นดีหรือไม่ดี บอทก็จะส่งกำลังใจโดยการกดไลค์ให้คุณเสมอหลังจบเกม แต่ถ้าหากเราไปเล่นกับคน โอ้โห 3-3 แล้ว เพื่อนกะจะไม่ช่วยคิวสักหน่อยเหรอ เอ้ยตรงนั้นมีคน โอ้ ลาดด้วยดีมากเพื่อน นอกจากจะเป็นคนพลิกเกมแล้ว ยังจะต้องเป็นคนแบกอีก ล่อไป 13 คิว ไม่มีซักไลท์ เล่นกับบอทเราจะอยู่ในสายตาบอทเสมอค่ะ เราจะได้รับความเอาใจใส่ เพราะตอนที่เราดาว
ช่วยด้วย
ต่อให้เราอยู่ไกลแค่ไหน บอทก็จะวิ่งมาชุบเราค่ะ โอ้โห มีตั้ง ice wall ชุบด้วยนะ เดี๋ยวนี้ GM เก็บรายละเอียดนะคะ แต่มันก็มีเหมือนกัน บอทเลือกไม่ได้ค่ะ ระหว่างจะยิงศัตรูหรือจะมาชุบเราดี เพื่อนบอทชุบเราหน่อย ไปไหน เลือกไม่ได้ซะงั้น ลืมป้อนข้อมูลค่ะ เฮ้ย บอทอีกตัวมาช่วยชุบค่ะแหมแล้วมีการเชื่อมจิตเคซี่กับเราด้วย บริการทุกระดับประทับใจ แต่ถ้าหากเราไปเล่นกับคน เฮ้ยตรงนั้นมีคนโอ้โหเพื่อนมันเจ็บมากเลย เฮ้ยแต่โชคดี เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆค่ะ
ช่วยด้วย
เพื่อนมาชุบเราหน่อยดิ เพื่อนจ๋ามาชุบได้เปล่า และอย่างที่มินบอกเมื่อต้นคลิปค่ะ ตอนนี้ step การเล่นของบอทอะโหดยิ่งกว่าคนอีกนะ ไปดู step บอทค่ะ เนี่ยทุกคนตอนแรกอะมินไม่รู้ พอกลับมาเล่นใน iPad ไม่คิดว่ามันจะมีบอทค่ะ มินก็เลยคิดว่าทั้งฝั่งเราฝั่งเขาอะเป็นคน เฮ้ย แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว พวกนี้เป็นบอทหมดเลยค่ะ บอทมีกระโดดยิงด้วย โหมันยิงเจ็บมากเลยนะเนี่ย <laughs> มีการหลอกให้ตายใจด้วย ทำเป็นชุบเพื่อน แล้วค่อยยิงเราทีหลัง มินมาสังเกตว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นบอทก็ตรง จังหวะเสียงการยิงปืนค่ะ แล้วพอมาเช็คดูบอท rank สูงกว่าเราอีก คือบอทอันไหนที่มันเคลื่อนที่เหมือนคนน่ะ มันจะ rank master ขึ้นไปนะ เนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมรู้ว่าถ้าหากจะดักศัตรูมันต้องวิ่งมามุมนี้อ่ะ แล้วทุกคนลองดูการแต่งตัวดิ เพื่อนเราคือเป็นบอทรุ่น 3.0 Pro Max ชัดๆ บอท rank Grand คือยิงโหดมากนะ ทุกคนดู นอกจาก damage จะแรงแล้วอ่ะ มันช่วยกันลุมยิงด้วย เธอจะตึงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนี้บอทสามารถกดใช้ทักษะได้ด้วยนะ เห็นป้ามันยิงสกายเลอร์มานะทุกคนปาระเบิดได้อีกต่างหาก เนี่ย แล้วมันรู้ด้วยนะ ถ้ามันได้รับ damage มันจะหลบมุมไปพันยาค่ะ เฮ้ย ไม่ได้หลบเข้ามุมอย่างเดียวนะ หลบหลังเสาด้วย มินว่าอันเนี้ยเขาต้องจำลองมาจากพฤติกรรมการเล่นของคนจริงๆค่ะ แล้วเขาก็ค่อยมายัดในตัวบอทอารมณ์แบบเก็บข้อมูลการเล่นของหลายๆคนไว้ บอทเพื่อนเราปล่อยสกายเลอร์ไปทำลาย ice wall ได้ด้วยอ่ะ นี่แล้วดู step เสียก่อนตั้ง ice wall แล้วก็กดทักษะชุบเฮ้ย แล้วเพื่อน bot เพิ่มระบบซ้ำศพไปอีก step เพื่อนสุ่ม นี่จะไปไหนล่ะซ้ำก่อนเอ้ยข้างหลัง มาตอนไหนเนี่ย นี่แน่นี่แน่ฉันซ้ำได้แล้วนะตรงนี้มีให้เก็บ airdrop ด้วยล่ะอุ้ยวงกินเอ้ยแต่มันเหลืออีกนิดเดียวเราออกไปเอาให้ละกันโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บวงกิน มันอยู่ตรงนี้เอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะเราเข้าวงทันเอ้ยมันพันยาอยู่เรามีลูกซองแต่เรายิงด้วยปืนไกล โอ้ยฝั่งตรงข้ามตึงจังเลย ไปดู step bot อีกสักรอบค่ะเวลานางบุกนางบุกพร้อมกันนะจ๊ะแน่ bot มี snap ยิงเดี๋ยวนี้ GM พิถีพิถันในการตั้งชื่อ bot ด้วยค่ะเอ้ยเดี๋ยว bot กระโดดห่วงยางขึ้นมาได้เฮ้ย bot ยังยิงแม่นกว่าเราอีก bot ขึ้นชาร์จเป็นด้วยอุ้ยมีดูดเลือดเราอีกเนี่ยมันใช้ทักษะเป็นด้วยนะเอ้าเมื่อกี้เพื่อน bot เราเหรอเห็นใช้โอไลออนเหมือนกันดักยิงโอ้โหมาอีกตัว ยิง และไอตัวนั้น มันยังหามุม snap อยู่เลยอะค่ะ ความแตกต่างเมื่อเหลือเราเพียงคนเดียว ไปหมดแล้วแล้วฉันยังต้องแบกอีกใช่ไหมเอ้ยตกใจหมดเลยอยู่ๆลงมาเฉยมาอีกตัว โอ้โหโชว์ตึงขนาดนี้ไลไม่มีสักแอะนี่แน่ snap เอ้ยไม่มี ice wall ตัวเดียวอีกตัว เมื่อเหลือเพื่อนเพียงคนเดียวตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดเราไม่ควรให้ศัตรูพลิกกลับมานำได้และนี่คือสิ่งที่เพื่อนเลือกทำ ช็อปออนไลน์ แล้วคือโล่งมากๆค่ะ นั่นไงว่าแล้วเพื่อนช็อปไม่กลัวหัวโยกเลยอะ ท้อ แต่สิ่งที่ท้อจริงๆถ้าสุ่มเจอคนก็คือเพื่อนเปิดไมค์เนี่ยแหละ อ้าวเบอร์4ล้มเฉยโอ้โหวิ่งไปชุบไม่ทันค่ะ
มึงได้เฮ้ยมึงถูกว่าลิ้นโง่เลย
ฮะอะไรปานิโม่
มึงเอ้ย
นี่มันบ่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนมาแล้วชุบเพื่อนมาแล้ว
ตุยไปก่อนแล้วยังจะเป็นโค้ชอีกนะ
ลิ้นโง่เลย มึงแน่
รู้แล้วนี่ก็ยิงอยู่ไงไม่ต้องมาสั่งเว้ย
ยิงโง่ ลิ้นโง่
ไหนไปดูพ่อคนเก่งเบอร์4ของเราสิ93 damage แล้วคือไอ้พวกปากแซบๆแบบเนี้ยตุยเยก่อนคนอื่นเขาทุกทีค่ะ
ตัวเองเล่นไม่ได้เก่งกว่า
<laughs> เอ้า อยู่ๆเบอร์2ด่ามินเฉย โอ้โหเห็น damage แล้วขนลุกซู่ แอะแฮม อุ๊ยอะไรอ่ะก่อนด่าคนอื่นอ่ะทำ damage ให้ได้ก่อนไหมอ่ะเล่นมาตั้งนานไม่ได้สัก kill เลยหรอ หลังจากที่เปิดไมค์สวนไปนางเงียบไปเลยค่ะ ไปดูกันอีกสักตา เรามาช่วยเพื่อนไม่ทันค่ะนี่แน่เฮ้ยมันดักรออยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ่ะไหนดูดิของเล่นใหม่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยติดใจอ่ะลองอีกทีดินี่แน่เอ้ยมันหลบหลังกล่องเอ้ย เอ้าจะเด้งขึ้นมาอีกทำไม ไม่รู้อีดึงๆนี่ดีไม่ดีเนี่ยมาแล้วโอ้โหไอวอเต็มหน้าเอ้ย ไม่ได้โดนเลย ซ้ำศพอีกแล้ว
โหอย่างเดียวเลยแต่เล่นไก่อะไรวะ โหอย่างเดียวเล่นแต่ไก่ อะไรวะ
เอ้าแล้วนายตายก่อนทำไมล่ะ มาได้ด่าเราไก่เหรอโชว์สเต็ป อุ้ยตายเบอร์สองเบอร์สองตุยไปแล้วอ่ะจริงๆคนพวกนี้ไม่ควรด่าคนอื่นหรอกนะดูตัวเองก่อน นั่นน่ะแหละค่ะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยผ่านการ re-rank ไปสักกี่รอบเราก็จะเจอเพื่อนร่วมทีมประมาณนี้แหละเอ้ยแต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งเราอะสุ่มเจอเพื่อนดีๆมันก็มีค่ะแค่เราอาจจะต้องเป็นคนเริ่มที่มีน้ำใจให้ก่อนตอนต้นเกมมามินชุบคนนี้ไว้เขาก็เลยมาช่วยชุบมินต่อ ก็สังคมดีๆเริ่มได้ด้วยตัวคุณเองค่ะแต่ถึงแม้ว่าเพื่อนบอทมันจะดีหรือว่ามันจะโหดขึ้นมากแค่ไหนอะมินว่าความมันอะมันก็ไม่เท่ากับสุ่มเจอคนจริงๆหรอกค่ะและในที่สุดมินก็ขึ้นแดงเป็นที่เรียบร้อยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะทั้งใน YouTube ทั้งใน TikTok เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ